สระชางสาเสน,งสนังอาสะพานทวนนรินทางปริตาอนุภาวสัฐามรักตะตุนเตริตวนเมตตั้งสมิตตาภาธา awi cita-cita perintang penaeh tuh sakhe kami aja rupe krisi gera can ke Wimahe hepearan อยจะฆาไม่อตรวนัคหาเนแค่หัวตุ้มเขียนเตผมมาจะยันโตเทวอาชลทละมิสมัยขันทัปนาคาเตถันตาสันติเกยังอาโมนิวราวะจะนังซาตโวเมียสนันโต